เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องตัวแมงมันจ้า อันนี้ก็มืดแน่เด้อจ้าเฮามาเก็บช่วงตี 5 ครึ่งนี่จ้า มื้อนี้พามาหาของต่ำเด้อจ้านี่กัดเก็บเป็นตะนายเด้อค่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง จังกระมดแดงเด้อค่ะนี่ ตัวน้อยๆเหลียวก็บ่เห็นค่ะแม่มัน จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้จ้าเฮาสิพาไปเก็บแมงมันจ้าว่ามันสิมีบ่จ้าเมื่อคืนเฮาเห็นนั่นโตมันมาอั่นตอมไฟอยู่จ้าไปจ้า พ่อแม่พี่น้องมีอยู่จ้าโตแมงมันจ้าเห็นบ่จ้า แม่ก็หลายหลายจ้าตัวน้อยๆพุ่นจ้าเห็นบ่จ้า โอ้ยเป็นตะกัดเจ็บเลยเนาะ จ้าเฮาได้จ้า ก็สิเรียกขัวตัวจ้าบัดนี้ จ้าพ่อแม่พี่น้องตัวแมงมันเห็นบ่จ้าแต่ว่าขี้เงียเต็มอยู่จ้า เก็บใส่เก็บใส่ มาหอดเฮียนจังค่อยสิมาหอดนางค่อยสิมาเรียกออกจ้านี่ แม่พี่น้องเห็นบ่จ้าตัวแมงมันจ้าเก็บยากยากจ้า เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องตัวแมงมันจ้าเนี่ยจ้าเฮาก็ได้ ประมาณฮอดโลบ่นี่บ่ฮอดดอกจ้า7-8ขีดนี่ล่ะ แม่พี่น้องเห็นบ่จ้า ตัวที่เก็บได้แต่ละตัวจ้า เดี๋ยวก็สิไปล้างขวดแล้วจ้าเรียกแล้วแล้ว แมงมันจ้าแมงมัน จ้าเฮาก็สิได้ขัวได้จ้าบัดนี้ เราดีลงจ้ะ เฮาก็ใส่น้ำมันจักหน่อยเด้อจ้ะ หยอดน้ำมันลงจักหน่อย เอา มาหาพ่อ คือไปนำพ่อมึง
เออ จักหน่อย
จ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินขั่วแมงมันจ้า จ้า เฮาก็ได้ขั่วแล้วล่ะจ้า บ่มีคนกินนำจ้า เด็กน้อยไปเลี้ยงควายแล้วจ้า มื้อนี้แดดแดดจ้า พ่อแม่พี่น้อง แดดอะไคอยู่จ้า มันลม แกงใส่หน่อไม้จ้า จั่งเป็นตาแซ่บจ้า แกงใส่หน่อไม้สดจ้า ไปเก็บผู้เดียวจ้า มื้อเช้า อันสามพ่อลูก เพิ่นพากันไปกรีดยางจ้า แม่ก็เลยได้เก็บแมงมันผู้เดียวจ้า มื้อเช้านี้ ผู้ลางคนก็มักมักจ้าแมงมัน ผู้ลางคนก็บ่กินจ้า จ้า บัดนี้เฮาก็สิพากันกินบักแงวเด้อจ้า บัดนี้เฮาไปหยอดน้ำกรด เฮาก็เลยต่อยลงมานำตาไห้จ้า น้ำลายแตก เทิงบอกเทิงน้ำลายแตกจ้า เอาปอกบาดนี้
มันเต็มถ้วยแล้ว
บ่ทันได้สุกคักดอกจ้า เห็นพากันอยากก่อน น้ำลายแตก น้ำลายแตก พ่อแม่พี่น้อง ชิมนะครับเนี่ย น้ำลายแตก แม่ ผงในตาก่อน <laughs> จ้า นี่จ้า เฮาแช่ใส่น้ำปลาสิจ้า
ส่งเบิ่ง
อืม
มา มา
แซ่บแซ่บ
เร็วๆ น้ำลายแตกนะ เร็ว
ทั้งส้มทั้งแซ่บ
นี่ครับ กินบักแงว
น้ำลายแตกแล้วค่ะ จะลืดได้มันติเหรอ อดลืดบ่ได้คือว่าล่ะเนาะ แงวกินบักแงว ก็บักแงวส้มนี่ล่ะ <laughs> แงวหวานอยู่ไสมีเนาะเจ้าก็เลย เขาอยาก เด็กน้อยอยาก เขาก็เลยแม่สาวมาต่อยเอา มันกินมันน้ำลายแตก จ้า บักแงวจ้า
ลูกเบิดละ
จ้า เฮาก็ได้กินบักแงวแล้วเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า จ้า คลิปนี้เฮาก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บาย